สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธีการเพ็งบุไทย หัวหน้างานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ที่ให้ความอนุเคราะห์ นำนักเรียนนักศึกษาและคณะครูจากวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี เข้าศึกษาดูงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ได้รับ ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของความรู้ การทำธุรกิจนะคะ การให้คำปรึกษาของครูที่ปรึกษาธุรกิจนะคะ แล้วก็แผนการตลาดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะคะ ความรู้เพิ่มเติมจาก ศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้นะคะ จากการศึกษาดูงาน การทำธุรกิจ การให้ความรู้กับ ผู้ประกอบการธุรกิจรายใหม่นะคะ แล้วก็ การ ผลิตสินค้าขึ้นมานะคะ แล้วก็การให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดจำหน่ายนะคะ การสร้าง ตราสินค้านะคะ แล้วก็การ โฆษณาสินค้านะคะ แล้วก็การ บ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยมา บ่มเพาะผู้ประกอบการของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะทำให้ผลการประเมิน ระดับภาคนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ในระดับภาคก็ได้ระดับ สาม ดาวนะคะ ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะคะ ที่ได้ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมเพื่อที่จะ นำข้อมูลนั้นมาต่อยอดกับวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ